โอ้ย แกะกล่องรอรีวิว คือมันคงสมบุกสมบันมากนะครับ มันเดินทางมาจากประเทศจีน มันคงข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วก็ ตะลุยอะไรไม่รู้มาไม่รู้อะแต่คือยับกล่องมาแบบนี้เลย นะ <laughs> ครับ XTEP ครับ โอ้โห นี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศจีนเลยนะแบบ ยับเยินมาก เปิดมานี่คือเป็นอย่างเงี้ย หลุดมาอย่างเงี้ยข้างหนึ่งครับเพื่อนๆครับ โอเค ผมสั่งมานะครับ ช่วง Payday นะครับ นี่ XTEP ชื่อรุ่นว่า ขอโทษนะถ้าเกิดอ่านผิดผมสำเนียงจีนไม่เก่งนะครับ คินหยวน QINGYUN อ่านว่าอะไรอ่ะ ออกเสียงยังไง QINGYUGYUN ออกเสียงว่ายังไง เดี๋ยวเพื่อนๆ ใครเชี่ยวชาญภาษาจีนบอกผมหน่อยนะครับ กินหยวน Lite Cushioning รุ่นนี้กินหยวน Lite Cushioning คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคย ได้มีโอกาสลอง XTEP ที่เป็นแบบ รองเท้า Cushioning อ่ะเน้น support ไม่เคยเลยครับ นะที่ผ่านมาเนี่ย ทางแบรนด์ XTEP เนี่ยเขาก็ส่งรองเท้ามาให้ ส่งมาแต่ละคู่ คือซิ่งทุกคู่ นะครับ จะให้ทำความเร็วกันไปถึงไหน ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ขอ รีวิวรองเท้าแบบสบายๆบ้างได้ไหม ก็เลยซื้อเองดีกว่า นะ จริงๆมันมีตัว 2000 km 3.0 ใช่ไหมอันนั้นก็เป็นแบบ Daily Trainer นะครับ แต่ก็ไม่ได้เน้น support มาก แล้วก็มีOne Piece 3.0 เหมือนกัน มันก็ไม่ได้เน้น support ไง เนี่ยก็เลยไปเจอคู่นี้ Qingyun Lite Cushioning มันบอกเลยนะ Cushioning เลยนะ แปลว่ามันต้อง support มากแน่ๆนะครับ ก็เลยไปจัดมานะฮะ เราอยากรู้ว่าถ้าเป็น XTEP ที่ทำรองเท้าซิ่งซิ่งแล้วสนุกสนุกเนี่ย มาทำรองเท้าแบบ cushioning แบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไป ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เป็นไง สวยไหม ผมตั้งใจเลือกสีนี้เลยนะ สีขาวนะครับ คือมันมีสีดำล้วนเนี่ย แต่ผมไม่เอา ไม่ไหวแล้ว สีดำล้วนเนี่ย เยอะเต็มบ้านแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ดูเป็นสีครีมนะครับ สีครีมนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินนะ บนชั้นโฟมก็เป็นสีขาวครีมเช่นเดียวกับตัว upper นะครับ มีจุดๆๆๆเล็กๆด้วยนะครับ ให้ดูมีลูกเล่นอะไรนิดหนึ่งนะฮะ บุรอบรองเท้าตรงนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ก็ดูเรียบร้อยนะ ดูแล้วนึกถึงอะไรอ่ะ ผมนึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งเลย <laughs> สีแบบนี้เลยจำได้ เคยเห็นอยู่ โรงงานเดียวกันปะวะ อาจจะมาจากโรงงานเดียวกันนะ อ่ะ ดูเอาโซเป็นสีน้ำเงินนะครับเอาโซเป็นสีน้ำเงินก็ หนาแน่นเต็มแล้วก็เอาโซก็หนามากนะครับ สูงเน้นเรื่องความทนทานแน่นอนนะครับ ตัวโฟมชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ XTEP Ace แน่ๆนะครับ ไม่รู้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ กดเข้าไปนี่นุ่มเลยนะ ดูสิ กดเข้าไปเนี่ยนุ่มเลย กดโฟมเนี่ยนุ่มมากนะครับ ดูดิเนี่ยเพื่อนๆดูกดให้ดูเลยนุ่มมากเลย กดเข้าไปได้นุ่ม ไม่ค่อยเจอนะ Xtep ที่โฟมนุ่มๆแบบนี้ เจอแต่โฟมแข็งๆด้านข้างมีโลโก้ตัว X นะครับ ก็เป็นคนละ วัสดุกัน ถ้าเทียบกับตัว Upper นะ รุ่น Lite ด้วยนะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเป็นคู่ไหนนะครับ สาย support เหมือนกันด้วย อันนี้เขาส่งมาให้ อันนี้ Xtep เขาส่งมาให้ แต่อันนี้ผมซื้อเอง คู่นี้ราคาใส่โค้ดส่วนลดแล้วเหลือพันกว่าบาทมั้ง พันต้นๆอ่ะไปพันปลายๆอ่ะ ลองสวมดูเลยแล้วกันนะ สวมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อน 320 โอเค รับได้ เป็นรองเท้า support แบบนี้น้ำหนักก็ประมาณนี้แหละ 320 เอาละ ใส่แล้วนะครับ ผมใส่ เท้าผมยาว 265 นะครับ 26.5 265 นะครับ ผมเลือก Xtep ที่ 9.5 US หรืออยู่ที่ขนาด 270 CHN 43 EUR นะครับ โอเค สบาย เพราะนั้นเลือกให้ตรงกับเท้าของเรานะครับ เพื่อนๆครับ Sizing Xtep เลือกยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองแล้ว สักครั้งหนึ่งอ่ะ คือลองสั่งมาแล้วลองสวมแล้วเนี่ย คราวนี้จะรู้แล้วว่าไซส์เราประมาณไหน เพราะว่าแต่ละรุ่นไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย ที่ผ่านมาที่ผมลอง Xtep นะ แต่ละรุ่นนะ sizing ไม่ต่างกันนะครับ ผมก็เลือก 9.5 US มันก็มาเหลือประมาณนี้ทุกครั้งนะครับ ตรงไซส์ได้ ตรงไซส์ได้ ผมว่าตรงไซส์ได้นะครับ อันนี้ผมบวกมา 0.5 ไง จริงๆ ถ้าผมสั่งจริงผมต้องสั่งที่ 265 265 CHN แต่ผมส่วนตัวผมจะบวก 0.5 เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นรองเท้าแบรนด์อื่นก็คือบวก 1.5 ไง แต่ถ้าเป็น XM คือมันจะไปบวกที่ 0.5 มันจะเป็น 270 แทนนะครับ Feeling เป็นไงบ้าง นุ่มสบายเลย ใช่ มันก็นุ่มแบบนี้แหละ เราก็ไม่คิดว่า Xtep จะมีรองเท้านุ่มๆนะ มี คู่นี้ไง นุ่มเลยครับ นุ่ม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 จริง นุ่มมาก เดินน่าจะสบาย โอเคในราคา1,000 กว่าบาท อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทดสอบ เต็มๆหน่อยแล้วจะกลับมาเล่าให้ฟังอ๋อขอโทษเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมานิดนึงแล้วกันนะว่าอะไรไหมนี่ insole ถอดได้นะครับโห insole ก็นุ่มมากอะ นุ่มจริง insole เนี่ย ไม่ต้องบอกนะว่า made in อะไรนะ ต้องบอกไหม ว่า made in อะไร made in China ไงแบรนด์เขาแบรนด์จีนก็ต้อง made in China สินะครับ โอเค เอาละ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันแกะกล่องรอรีวิว XTEP ใครอ่านชื่อได้แม่นๆคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ฉินกวน Light Cushioning นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบเต็มๆแล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายทุกคน